Audio Jungle.
ที่หอประชุมอำเภอศรีเทพนายสมเจตปลื้งนุชนายอำเภอศรีเทพมอบหมายกับนายวิชาญดาทุมมาปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมประกวดนวัตกรรมกำจัดลูกน้ำยุงลายตามโครงการป้องกันควบคุมโรคไข้เลือดออกโดยชุมชนมีส่วนร่วมปีงบประมาณ 2561 โดยมีนายสิริสุนทรีสาธารณสุขอำเภอศรีเทพกล่าวรายงานว่าโรคไข้เลือดออกเป็นปัญหาสาธารณสุขของไทยตลอดมาเพราะไข้เลือดออกเป็นโรคติดต่อที่สร้างความสูญเสียต่อชีวิตและค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลและสูญเสียทางด้านเศรษฐกิจของประเทศทั้งที่ทุกฝ่ายได้ช่วยกันรณรงค์ป้องกันและควบคุมมาโดยตลอดและได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนแต่ยังพบว่าปัญหาโรคไข้เลือดออกไม่ได้ลดลงมากนักยังคงเป็นปัญหาสำคัญในระดับประเทศเรื่อยมาสถานการณ์โรคไข้เลือดออกในปี 2561 จากข้อมูลระบบรายงานการเฝ้าระวังโรคสำนักระบาดวิทยาณวันที่ 28 พฤษภาคม 2561 มีรายงานผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกสะสมรวม 12,764 ราย อัตราป่วย 15.39 ต่อประชากรแสนคน มีการรายงานจำนวนผู้ป่วยไข้เลือดออกมากกว่าปี 2560 ในช่วงเวลาเดียวกัน 8.20 มีผู้ป่วยเสียชีวิต 18 ราย อัตราป่วยตายร้อยละ 0.14 ในส่วนของอำเภอศรีเทพเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่มีปัญหาการระบาดของโรคไข้เลือดออกอย่างต่อเนื่องโดยมีอัตราป่วยต่อประชากรแสนคนในปี 2556 ถึง 2560 เท่ากับ 107.89 ต่อประชากรแสนคน ซึ่งเกินกว่าเกณฑ์ที่ทางกระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดไว้ไม่เกิน 50 ต่อแสนประชากร ซึ่งจะเห็นว่ามีอัตราป่วยแนวโน้มที่สูงขึ้นและลดลงสลับกันทุกปี ปัญหาการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออกที่มีมาอย่างต่อเนื่องทำให้เกิดการปรับเปลี่ยนแนวคิดในการแก้ไขปัญหาจากตั้งรับไปสู่นโยบายเชิงรุกโดยใช้ยุทธศาสตร์การมีส่วนร่วมให้คนในชุมชนได้ตระหนักถึงสภาพปัญหาของโรคไข้เลือดออกเกิดความรับผิดชอบต่อปัญหาที่เกิดขึ้นในชุมชนของตนเองสำหรับในส่วนของการจัดโครงการดังกล่าวนั้นเพื่อสร้างนวัตกรรมในการกำจัดลูกน้ำยุงลายและรณรงค์กระตุ้นเตือนให้ชุมชนเกิดความร่วมมือกับอสม.และทุกภาคส่วนสร้างความตระหนักให้กับประชาชนร่วมกันป้องกันและกำจัดยุงลายในพื้นที่อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ